กรดไซอะลิกเนี่ยครับมันจำเป็นกับร่างกายคนเราขนาดไหนครับ
กรดไซอะลิกนะครับผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วคำนี้ถูกใช้กันมานานในวงการแพทย์ในคนเราเนี่ยจะมีกรดไซอะลิกซึ่งร่างกายผลิตได้เองมาตลอดจะผลิตได้หลังจากที่เราคลอดออกมาแล้วประมาณ6 เดือน แล้วเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็จะสร้างลดลงเรื่อยๆสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ร่างกายเจริญเติบโตดีเนี่ยแล้วมันถูกสร้างลดลงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าสารตัวนี้ช่วยในการ ชะลอแก่ สร้างเซลล์ บำรุงเลือดเพิ่มภูมิต้านทาน นะครับมีงานวิจัยในแต่ละด้านทั้งหมดนะครับไม่ใช่โม้เอาเอง นะครับมีงานวิจัยหมดโดยเฉพาะในประเทศจีนเนี่ยซึ่งคนจีนเชื่อกันมากนะครับ รังนกบำรุงปอด นะครับนี่เป็นเรื่องที่พูดกันมาเป็นพันปีแล้วปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับเป็นเรื่องจริงครับมีงานวิจัยเรียบร้อยครับ